สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีมงานพวกนักงูนะครับ วันนี้เราจะพามาชม คัน RT ที่ไปเอามาทำนะครับอันนี้ก็ทำสีโครงเสร็จแล้ว แล้วก็ เหลือสีเครื่อง เจ้าของเขาบอกว่ายังไม่มีงบนะครับเราก็ต้องทำตามงบเจ้าของเขาก่อน เพราะว่าเอางบมาทำ ช่วงล่างหมดครับ คันนี้ ซื้อของใหม่กระทะยาง แล้วก็ เมกยางนะครับ ซื้อข้างหลังใส่เป็นเมกเวล สวยงามครับ สำหรับ ช่วงล่างนะครับอันนี้ใส่เป็นเนบวีโก้ตอนเดียวนะครับ จะใหญ่ๆหน่อยครับเนบวีโก้ ตอนเดียวจะนะ สำหรับคนสอบถามเข้ามานะครับวันนี้ ผมจะอธิบายให้ฟังชัดๆเลยนะครับช่วงล่างที่ทำกัน แต่ว่าบางคนก็หาซื้อลำบากหน่อยนะครับบางที่ก็ไม่มี แต่ถ้าใครไม่มีก็ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยว ผมจัดซื้อแล้วส่งไปให้บวกค่าน้ำมัน อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ ถ้าใครหาไม่ได้นะครับสเตรกคือใช้สเตรกตัวยูตัวสั้นประมาณ ตัวสั้นนะครับไม่ได้ใช้ตัวยาวประมาณ 4-5 นิ้วนี่แหละครับสเตรก แล้วก็ซื้อตัวเต้ารับตรงนี้ซื้อมาก็ต้องตัดช่วงนี้ออกนะครับถ้าหากไม่ตัดก็จะยาวๆอย่างนี้แต่อันนี้คือต้องตัดออกเพราะว่า กลัวเหล็กตัวนี้นะครับจะลงไปชน โดนชนโดนอะไรอย่างนี้นะครับ คือเราต้องป้องกันไว้ก่อน safety ไว้ก่อนครับ อันนี้เมกก็ไม่ได้ล้างเลย เป็นวิวครับถ้าล้างเงามากเลยครับวิวตัวนี้ กันฝุ่นก็ ใช้แบบตัวบางครับประมาณมิล2อันนี้ ตรงเตงก็ใช้เป็นตรงเตงดีเมกนะครับ บูทตัวนี้ก็ เอามากลึงซื้อบูทไอ้ข้อลากข้างหน้านะครับมากลึงเอา ใครหาไม่ได้ก็ บอกได้นะครับเดี๋ยวจัดทำให้กลึงให้ ส่งไปให้เลยครับ บวกค่ากลึงด้วยนะครับถ้าใครให้ทำให้ นี่ครับช่วงหลัง คันนี้ปิดตูด จะใช้น็อตยึด ช่วงล่างนะครับเดี๋ยวบอก อันนี้ใช้น็อตยึดนะครับช่วงล่าง1 2 3 4ข้างหน้าอีก5 6 7ตัว ใช้น็อตยึด7ตัวนะครับ เฮ้ยไม่ใช่7 9ตัวครับน็อตทั้งหมด9ตัว อันนี้ก็ลูกปืนเป็ดตลับ นี่นะครับ ข้างหน้าก็ใส่ มือจับ เกียร์เต่งนะครับ น็อต เครื่องก็เป็นเครื่อง RT 90 เดี๋ยวเขาบอกเจ้าของเขาบอกว่ารอหรือทำสีตอนทำเครื่องเลย เยิ้มแล้วครับ น้ำมันเครื่องเยิ้มแล้วน้ำมันเครื่อง สำหรับของรถเอ็ดมินนะครับ ก็คืบหน้าไปประมาณ 95% เหลือแค่ ใส่ซุ้มล้อนะครับ อันนี้ก็ จะเป็น คาร์บอน เพิ่งทำขั้นแรกนะเนี่ยพวกผมกำลังหัดทำกัน สวยไม่สวย บางทีก็มีข้อผิดพลาดเยอะมากเลยซื้อเหล็กมาผิดอะไรอย่างนี้นะครับ รอสติกเกอร์อยู่ข้างหลัง นี่ครับ อากาศช่วงเย็นนะครับวันนี้ ของผมก็จะเป็น Mac TE เอามาทำเป็นสี ออกมืดๆหน่อยน้ำตาลไหม นี่ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสติกเกอร์ 3M นะครับสั่งจากร้านแดงสติกเกอร์คุณหารนะครับ ใครจะ ตัดสติกเกอร์อะไรก็ เช็ดไปสอบถามได้เลยครับแดงสติกเกอร์คุณหารนะครับ เขาออกแบบให้ทุกอย่างเลยครับออกแบบสวยด้วยครับ อยากได้แบบไหน ของผมจะเป็นเครื่อง ET 95 เดี๋ยว บางคนบอกว่ารถผมหมกทำอะไรเยอะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวผม จะใส่สปริงแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมไม่เชื่อ เดี๋ยวบางคนไม่เชื่อผมเดี๋ยวเอาสปริงมาให้ดู อันนี้นะครับสปริง ที่สั่งมา ของ สปริงจะเป็นของช่างนบนะครับ สปริงยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวบางคนว่า ผมใส่แล้วยังไม่ได้ใส่นะครับ นี่ตัวแรงใส่ นี่ครับเวลาบรรทุก ล้อแบบ เกือบติดแล้วนะครับนี่ เหลือแค่ประมาณ 1 นิ้วสอด ทีนี้ครับ เพราะว่ามันจะชนกับ ไอ้ ลูกยางที่เรารองไว้นะครับให้มันอยู่ถึงแค่ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่บรรยากาศรอบกระท่อมนะครับ อยู่ชิล แบบพอเพียงครับพวกผม ไม่ต้องหรูหราอะไรมากในมอไซค์ในกลุ่ม ซุปเปอร์คัพ แต่งอาจจะลาวหน่อยนะครับอย่าว่ากัน นี่ล้อฟ้าเข้ามาได้ ตะเคียนรามครับใส่ดันตะเคียนรามครับ นี่สติกเกอร์แผ่นเล็กก็มีนะครับ เดี๋ยวว่าแต่งแต่รถ ไถมอไซค์ไม่แต่งเหรอนี่ครับมอไซค์ก็แต่งนะครับ ยิ่งของ ป๊อปปี้นี่ครับ ทำอะไรกันอีกแล้วไม่รู้ มีแต่ช่างเลย วันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าตอนขนบรรทุกอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกรอบนะครับคันนี้ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ